สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์ ดุจานุทัศน์ เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านมะเดื่อ สพพระยองเขต 2 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลงาน Unplugged Coding ค่ะ
แนววิธีคิดได้มาจากอำเภอเขาชะเมาของเรา มีป่าเป็นธรรมชาติล้อมรอบ จึงจัดกิจกรรมให้มีความสอดคล้องกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการจัดกิจกรรมโดยใช้เกมเป็นฐาน เกมที่ใช้คือเกมระบบนิเวศหรรษา โดยในเกมมีการสอดแทรก Unplugged Coding ในเกม คือการให้โจทย์เป็นรูปสิ่งมีชีวิตต่างๆ ให้นักเรียนเลือกใส่ในระบบนิเวศให้ถูกต้อง
เชิญเลยค่ะ ระบบนิเวศป่าดิบชื้นตบมือให้เพื่อนหน่อย แกท้ายได้นำเสนออะไร
ครูครับแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตคืออะไรครับ
ก็
คือ รักกันดีหรือว่าหรือว่ากิน
ไม่ใช่รักกันดีเป็นอาหาร
อ๋อ
กัน
ก็ตั้งเห็น
ฟังเพื่อนนะคะ เริ่มเลย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงชาค่ะฉันชื่อเด็ก
โชว์ผลงานของเราให้เพื่อนดูด้วย พวกเราได้ระบบนิเวศอะไรคะ
พวกเราได้ระบบนิเวศป่าดิบชื้นค่ะ
ในป่าดิบชื้นมีสัตว์อะไรบ้างที่เราใส่ลงไปเอาให้เพื่อนดู
มีงูแมงมุมตั๊กแตนกิ้งก่านกผีเสื้อแมงปอ กบ แมลงป่อง หอยทาก
มีตัวไหนที่นักเรียนคัดค้านไหมคะว่ามันไม่สามารถอยู่ในป่าดิบชื้นได้
ช้างช้างไงน้ำตกเหรอไม่ใช่ อ๋อ โอเค
และที่จริงเวลาช้างเขาเดินเวลาเรียบเดินขึ้นภูเขาเขาจะเดินเป็นเสียงนี้เหรอ ไปข้างๆไป
เดิน
เขาเดินขึ้นเขาได้นะคะ แต่ที่อยู่
ที่อยู่ป่าดิบชื้น
ใช่ค่ะ องค์ประกอบที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตที่มีชีวิตได้แก่
องค์ประกอบที่มีชีวิตได้แก่ งูแมงมุมตั๊กแตนกิ้งก่านกผีเสื้อ แมงปอ กบแมลงป่องหอยทากแล้วก็ช้าง
ช่วยกันฟังเพื่อนก่อน
องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตได้แก่ต้นไม้หิน
ต้นไม้มีชีวิต ต้นไม้มีชีวิต
ยังไม่ได้ลบเอง ความสัมพันธ์ระหว่าง
ระหว่างสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต น้ำกับปลาช้างกับป่าปูกับป่า อาศัย
ช้างกับปลา
ไปช้างกับน้ำน้ำกับป่า
น้ำกับปลามีความสัมพันธ์กันยังไงคะน้ำกับปลา
อาศัยกัน
น้ำอาศัยปลา
ปลาอาศัยไอ้ปลาอาศัยน้ำปลาอาศัยกับปลา
น้ำอาศัยน้ำ
ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่ง
ไม่เป็นไร
มีชีวิตได้แก่กบกับผีเสื้อ นกกับปลา
อันตัวไหนกินตัวไหนเอ่ย
กบกินผีเสื้อ
กบกินผีเสื้อแล้วไงต่อ นกกินปลา นกกินปลายกตัวอย่างโซ่อาหารมาหนึ่งโซ่
เริ่มจากต้นไม้เป็นผู้ผลิต
เริ่มจากต้นไม้เป็นผู้ผลิต
ก็หอยทากเป็นผู้บริโภคด้วยกัน
ผู้บริโภคลำดับที่
กบเป็นผู้บริโภคในสัตว์ผู้ผลิต แล้วก็
มีสัตว์ตัวไหนเป็นผู้บริโภคพืช
เก่งมาก
ทีนี้ยกตัวอย่างสายใยอาหารมาสิ มีตัวไหนที่กินได้มากกว่า2ตัวบ้าง
กบค่ะ
กบกินอะไรได้บ้าง
กบกินตั๊กแตนกับแมลงป่อง
กบกินตั๊กแตนกับแมลงป่องได้ไหม
กินแบบ
ได้
ได้
ว่า
ตบมือให้เพื่อนหน่อยต่อไป ต่อไป
แล้วก็
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ผักกับฟางบ้านกิจกรรม ลดการล่าสัตว์หรือบุกรุกป่า
ลดการล่าสัตว์หรือป่า
อนุรักษ์พันธุ์ตะแวอย่างรู้เท่าถึงการ การใช้ทรัพยากรกับระบบนิเวศเป็นชีวิตอย่างถนอมศึกษา แล้วก็ควรช่วยกันฟื้นฟูรักษาระบบของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เสียหาย
ในเขาชะเมาเรามีปัญหาก็คืออะไร ช้างลงมา กินพืชไร่พืชสวนของเราใช่แล้วนอกจากจะกินแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายด้วยทำไมช้างถึงไม่อยู่ เพราะว่าในป่าไม่มี
อาหารลดลง
กินดังนั้นเขาเลยลงมาดังนั้นเวลาที่ เราเข้าไปในป่า มันจะมีพวกที่ชอบไปเกี่ยวของป่านู่นนี่นั่นล่าสัตว์ใช่ไหมคะเราควรทำ เพื่อเป็นการรักษา เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ถ้ามันอยู่ข้างในป่ามันมีการรักษาสมดุลระบบนิเวศอยู่แต่ถ้าเมื่อคนเข้าไปแทรกแซงสมดุลนั้นจะเสียไหมคะ
หลังจบกิจกรรม สิ่งที่นักเรียนจะได้รับ คือการได้รู้จักระบบนิเวศ ว่าควรมีสิ่งมีชีวิตใดสามารถอาศัยอยู่ได้บ้าง และบอกแนวทางในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศในเขาชะเมาได้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากเกมระบบนิเวศหรรษา คือการได้ทำงานเป็นทีม ได้ความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นเกม Unplugged Coding นั่นเองค่ะ